สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ พบกับช่องสาวหนองคาย วันนี้เนี่ยเราจะพามาดักปลาซิวนะคะ ที่อ่างเก็บน้ำดักปลาซิวเนี่ยดักด้วยไม้ไผ่ เดี๋ยวเราไปดูกันวิธีการดักเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ สวัสดีค่ะช่างณเดชน์
อ๋อ <laughs> ก็สวัสดีนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ช่องสาวหนองคายเนาะ ก็พบกับช่างณเดชน์นะ วันนี้มาออกช่องสาวหนองคายนะครับ เปียวเปิดคลิปมาแล้วใช่ไหม
ค่ะ
ว่าเราพามาดักปลาซิวกันเนาะ
ค่ะ
ก็นี่ครับ วิธีการ อันนี้เขาเรียกว่ากระบอกดักปลาซิวนะ ก็วิธีการทำเนี่ย เข้าไปดูได้ที่ช่องวิถีพื้นบ้าน Delivery ของช่างณเดชน์แล้วกันเนาะ มีสอนทำอยู่นะครับ นี่ ตอนนี้ก็กำลังใส่เหยื่อครับ เสร็จแล้วนี่ เหยื่อใช้เป็นข้าวสวยคลุกกับกะปิ ข้าวสวยคลุกกับกะปิตราดนะ ทางตราดจะนิยมใช้กะปิ ถ้าทางอีสานทางใต้ก็อาจจะใช้พวกลำหรืออาหาร หัวอาหารปลาอะไรเงี้ยก็ได้แล้วแต่สูตรแล้วแต่พื้นที่เนาะ เพราะว่ากระบอกแบบเนี้ยมันก็มีทั่วทุกภาคในประเทศไทยนะครับ นี่แบบนี้ได้ละ วับอูทุ <laughs> นี่ตำแหน่งที่จะดักครับ เลือกที่จะพื้นดินกับน้ำเนี่ยสูงสักประมาณน่าจะฟุตนึงอ่ะได้ ปักกระบอกลงไป ให้อยู่พื้นดินครับ นี่ ปักให้แข็งหน่อยนะ กันมันหลุดครับ แล้วก็ทำความสะอาดตรงผิวน้ำไม่ให้มีขยะ เพื่อที่เดี๋ยวปลาซิวเข้ามาเนี่ย เดี๋ยวมันจะไปปนกับขยะ แล้วเราก็ต้องลำบากเลือกขยะออกจากปลาซิวตอนเราไปทำกับข้าวนะครับ ทำความสะอาดให้ดีเลยตรงนี้ แล้วก็ตักน้ำใส่เข้าไป เศษหนึ่งส่วนสามของถุงครับ พอจากนั้นก็เป่าลมเป่าลมให้พอเต็มครับ อย่าให้ตึงเกิน อ่า แล้วก็ม้วนม้วนครับ พอม้วนปุ๊บถุงมันก็จะตึงเพิ่มขึ้น แล้วก็รัดครับ ขั้นตอนนี้ต้องเบามือนะครับ ล้างมากไปเดี๋ยวกระบอกจะหลุดออกมา อืม นี่ ก็จะได้เป็นลูกโป่งลอยอยู่กับน้ำแบบนี้ครับ ได้แล้วครับหนึ่งกระบอก นี่ นี่ครับวิธีการ <laughs> ก็จะดักทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมงแล้วมาเก็บกู้ แล้ววันนี้เนี่ยอ่าเปียวที่จะมาถ่ายเนี่ยห้ากระบอกใช่ไหม
ค่ะ
อ่ะก็เดี๋ยว ไปทำให้ดูอีกสักกระบอกหนึ่งครับ มาครับ ไหนๆก็ช่องตัวเองแล้ว <laughs> ดูเนี่ยมีฝีมือไหม อ้าวทำยังไง อ่ะ ผลักลงไปใช่ไหม
ค่ะ
วัดดูได้ระยะหรือยัง
ได้แล้วค่ะประมาณนี้
อ่าอ่าอ่าจากนั้น แหวกให้สะอาด
จากนั้นก็แหวกน้ำให้สะอาด
อ่า แล้วตรงนี้ก็เยอะครับปลาซิวเนี่ย อ่า เบามืออย่าดึงให้มันตึงเดี๋ยวกระบอกจะหลุด อ่า จากนั้นทำไงต่อ
แล้วก็น้ำเข้าถุงค่ะ
อ่า ปักน้ำเข้าถุง
อืม
อ่า ประมาณอย่างนั้น เศษหนึ่งส่วนสามใช่ไหม
ค่ะ
อ่า รวบปากกระบอก คือกระบอกแบบนี้มันเหมาะกับการใช้ กระบอกใครกระบอกมันนะ อย่าไปใช้ร่วมกันใช่ไหม
ค่ะ
ขี้ปากใครขี้ปากมันใช่ไหม
ค่ะ
อ่า คือดักแล้วต้องเอาไปเปลี่ยนถุงใหม่เลยอ่ะ
แล้วก็เป่า
<laughs> อ่า แม่ทำเหมือนมืออาชีพ อ่า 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 อย่าตึงเยอะ อย่าตึงเยอะ เดี๋ยวกระบอกมันดึง อ่า
แล้วก็หมุน
สุด <laughs> สุดท้ายพาใครมาสอนทำเนี่ย จะมาตายกันตรงรัดยางหมดอะ <laughs> อ่ะ
แล้วก็หมุนอย่างนี้ค่ะ
อ่า หมุน
แล้วก็เอาหนังยางรัด
อ่า นี่ครับ เป็นไง สอนรอบเดียวครับ เป็นเลย ถ้ากระบอกหลุดก็ถือว่าแพ้นะ พยายามเบามือ
มัด
อ่า
นี่ค่ะ เสร็จแล้ว
โอ้ อย่างนี้สวยงาม แม่ อย่างนี้ใช้ได้ อ้าว เรียบร้อยเนาะ
ค่ะ
ก็เดี๋ยว ตัดไว้เท่านี้ใช่ไหม
ค่ะ
เดี๋ยวมาเจอกันตอนกู้ดีฝ่า
ค่ะ
เดี๋ยวไปดักให้ครบก่อนนะ
ค่ะ
อ่ะ ไปครับ ไปกู้กระบอกกันใช่ไหมหนุนแม็กอยู่ฝั่งนู้นแล้วครับ <laughs> ไปลงเลย มีไม่มี ดูครับ จะได้กับข้าวพอได้กินไหมนะสาวหนองคาย
ค่ะ
อ่า คาอยู่ปากกระบอกใช่ไหมอ่า ปึ๊บ เยอะไหมดู โอ้ ไม่น้อยไม่น้อยโอ้โหเยอะเลยครับนี่ อ่ะ ค่อยๆแกะปากถุง เอาหย่อนลงไปน้ำแม็กหย่อนลงไปในน้ำจะช่วยได้ อ่าช่วยกันนั่นแหละถ้าปล่อยออกมาเดี๋ยวน้ำจะไหลออกทางกระบอกนี่ไง อ่ะค่อยๆเทในสวิง ดูนะ ดูเว้ย โอ้โห ไม่น้อยไม่น้อยเนาะสาวหนองคาย
ใช่ค่ะ
พอได้หมกด้วยนี่
ค่ะ
<laughs> อ้าว ลูกแรกใช่ไหม
ค่ะ
<laughs> มาลูกต่อไปครับ <laughs> อ้าว ห้าลูกจะได้พอมือไหมเนาะ <laughs> โอ้ลูกนี้ก็ไม่น้อย แม่แต่จะแพ้ลูกเมื่อกี้เนาะ
ค่ะ
อ่าแต่ก็เอาอะได้แล้ว ค่อยๆเท โอ้ไม่น้อยหรอกนะ ดูตัวก็รู้แล้ว อ่ะไหนสวิงมาทางนี้หน่อย นี่ สองขีดน่าจะได้ <laughs> ก็ตัดมาที่กระบอกสุดท้ายเลยดีฝ่านะเปียว
ค่ะ
กระบอกที่ดักด้วยฝีมือตัวเองใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่ะ ดูครับ มีฝีมือเท่าไหร่นี่ <laughs> โอ้โห แม่มีฝีมือเหมือนกันด้วยเนี่ยเออ โอ้ยกระบอกนี้น่าจะเยอะที่สุดเลยนะเปียวเนาะ
ใช่ค่ะ
ในบรรดาห้าลูกนะครับ <laughs> แม่อย่างนี้ถือว่า หากินเป็นว่างั้นเถอะ <laughs> อ่า ไม่โอ้ยลูกนี้เผลอๆมีครึ่งโลครับเนี่ย ไหน นี่อ่ะ เยอะอยู่เยอะอยู่ มาสรุปกันใช่ไหม
ค่ะ
ห้ากระบอกนะ
ค่ะ
นี่ได้เป็นมื้อแหละนี่ น่าจะ โลกว่านั่นน่ะเนาะ
ค่ะ
อืม อ่ะ เราไม่ได้ใส่น้ำเข้าไปใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อันไหนมาดูใกล้ๆหน่อย นี่ อันไหน เอามือคุยๆดูหน่อย เนี่ย แม่โลฝาเผื่อๆมีสองโลเนาะสาวหนองคาย
ค่ะ
ก็เดี๋ยวจะเอาไปทำเมนูใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ก็เดี๋ยวตัดช็อตไว้ตรงนี้เนาะ
ค่ะ
จะเอาไปทำเมนูอะไรเดี๋ยวตัดไปที่ ครัวของสาวหนองคายแล้วกันนะ
ค่ะ
<laughs> อ่ะไปครับ หลังจากที่เรา ไปดักขวดปลาซิวมาใช่ไหมเปียว
ค่ะ
เราจะมาทำเมนูกันเนาะ
ค่ะ
เมนูนี้ชื่อว่า
หมกปลาซิวค่ะ
อ่ะเริ่มเลยครับ ใส่เครื่องใช่ไหม
ค่ะ
เครื่องนี่มีอะไรบ้างครับ
มีตะไคร้ มีหัวหอม แล้วก็มีพริกค่ะ แล้วก็มีใบมะกรูด
ตำให้ละเอียดใช่ไหม
ค่ะ
แล้วจากนั้นใส่อะไรต่อ
ใบแมงลักค่ะ
อ่าหรือว่าผักอีตู่ใช่ไหม
ค่ะ
อืมโอ้ใส่เยอะๆเลยนะ
ค่ะ
อ่า
จะได้หอม
แล้วก็ปรุงรสใช่ไหม
ๆ ค่ะ
ปรุงรสมีอะไรบ้างครับ
มีผงปรุงรสค่ะ
อ่าผงปรุงรสรสราชาใช่ไหม
ค่ะ
ต่อด้วยจะใส่อะไรครับ
ชูรสค่ะ
ผงชูรส
ค่ะ
ใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บหลายใช่ไหม
ค่ะ
<laughs> แล้วก็ตามด้วย
ปลาร้าค่ะ
น้ำปลาร้านะ
ค่ะ
ใส่ไม่เยอะใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็
เหยาะน้ำปลาหน่อย
เท่านี้หรือเปล่า
เท่านี้ค่ะ
แค่นี้เนาะ
ค่ะ
จากนั้นก็คลุกนะ
ค่ะ
วันนี้หมกเนี่ยจะหมกแบบไหนครับ
หมกแบบที่บ้านเลยค่ะ
ก็คือหมกแบบใบตองใช่ไหม
ค่ะ
แล้วเอาไปย่างหรือเอาไปนึ่งครับ
เอาไปย่างค่ะ ย่างให้มันหอม
หมกใบตองย่างไฟอ่อนๆอย่างนี้ใช่ไหม
ๆค่ะ
อ้าวสาวหนองคายบอกปลาร้าจะอ่อนไปนะ
ค่ะ
<laughs> ใส่เพิ่มให้มันนัวๆหน่อย
ค่ะ
อ่ะแบบนี้น่าจะได้แล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่าขั้นตอนเมื่อกี้โทรศัพท์ตัดไปแบต
ใช่ค่ะ
แบตหมดเนาะ
ค่ะ
<laughs> พอเริ่มอีกทีสุกแล้วนะ
ค่ะ
<laughs> เอาสุกก็เอาอย่างเงี้ยเนาะ
ค่ะ
อ่ะมาดูกันเลยแหม
นี่ค่ะ
กำลังจะถ่ายขั้นตอนการห่อ
นี่
นี่
กลิ่นหอมมาก
โอ้ หอมไหม
หอมค่ะ
อือหือปลาร้านี่ลืมเลยนะ
ค่ะ
อ่าอย่างเงี้ยแหละครับน่ากิน
อืม
แบบนี้เขาเรียกว่าอะไรครับเนี่ย
จำค่ะ
จ้ำอะหรือคุย
จำ
จ้ำคุย <laughs> อืมตัวเล็กให้เสียงอยู่ข้างหลังนะ
ค่ะ
<laughs> แม่
อร่อยมากค่ะ หอม หอมทั้งใบแมงลัก ใบมะกรูด แล้วก็หอมใบตอง
แล้วมันเป็นเมนูแบบที่บ้านนะเนาะที่มันเกิดอย่างเงี้ยนะมันก็คิดถึงนะครับหมกปลาหมกอีสานแบบเนี้ยเปียวเข้ามาอยู่นี่เขาก็ทำกินบ่อยๆอยู่
ใช่ค่ะ
ห่อหนึ่งไม่พอแน่ข้าวเหนียวใช่ไหม
ใช่ค่ะ ค่ะเดี๋ยวชิมอีกสักคำนะคะ
อ่ะเริ่มไม่ไหวแล้วนะ
เริ่มไม่ไหว
อยากจะจริงจังแล้วใช่ไหม
ค่ะ
<laughs> นี่แล้วก็ต้องกับมือด้วยเนาะถึงจะอร่อยอืม ปลาซิวเนี่ยมันสดมากๆใช่ไหม
ค่ะ
อืม
ค่ะเดี๋ยวยังไงขอตัวกินข้าวก่อนนะคะ ถ้าใครที่ยังไม่ได้กินข้าวนะคะ ก็มากินข้าวด้วยกันนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ ค่ะ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ส่วนคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ
อ่า <laughs>
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย